เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เทคไลฟ์สกอร์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งจะทำ
1ลูกให้ 100
จบครึ่งแรก
เอามึงเอาจริงไหมเอาจริงนะ มาเอาจริงแล้วทั้งนั้นน่ะ
เชียร์ลูกเริ่มครึ่งหลังของอาร์เซนอล
ขนุนไปไหน
โคตรตึงว่ะเกมเนี้ย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เทคไลฟ์สกอร์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งจะทำให้นำแน่นอน
ออน
โอกาสมาถึงแล้วนี่จะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
โอ้ มันยิงยังไงก็ไม่เข้ามันยิงยังไงก็เข้านะไอ้
ยิงไม่เข้าจะไปเด้าใครได้
<laughs> ไอ้เม้นวะ เออ พี่เจนพี่เซฟแล้วยังไงก็ไม่เสียประตูนัดเนี้ยยังไงก็ไม่เสียประตู
โมซาลา
พวกเขา
เอาไปหนึ่งคำชมอ่อน หากไม่ฟาว
มึงไม่ต้องชม
ขี้แพ้ต้องยกให้ปอน
ซาลิบ้า
กูเล่นเซฟแล้วจานนี้กูจะไม่แพ้
เดคแลนไรซ์
อ่อนกว่าบอทอีก
โอ้โหไม่ใช่บอทน้อง
ลิเวอร์พูลแย่งบอลกลับคืนมาได้
กูไม่รีบอ่ะไม่รีบอ่ะครับผม
สวัสไล
เปิดมาเลยมึงเก่งอ่ะ เฮ้ย
ลูกนี้ได้ยิง
เปิดโดเนทขึ้นจอหน่อยครับ
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไม่ใช้รายแพ้บอท30
กูจะเจอลูก
1ลูกให้ 100
จบครึ่งแรก
เอามึงเอาจริงไหมเอาจริงนะ มาเอาจริงแล้วทั้งนั้นน่ะ
เชียร์ลูกเริ่มครึ่งหลังของอาร์เซนอล
ขนุนไปไหน
ใครนะพูดเมื่อกี้เนี่ยใครรู้ว่าพูดอ่ะ
เดี๋ยวผมมา
ใครพูดนะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวมึงโอนก่อนเนี่ย
มีโอกาสเปิดบอล
ปอนโดนตบไม่จำเลยขอซ้ำอีกที
เออมึงดูนะใครวะ
ผมขอให้พี่เสมอนะครับ
ฮาเวิร์ต
ยิบน้อง
พี่ปอนหิวเงิน
โอเดการ์ด
ออน
โอกาสมาถึงแล้วนี่จะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
โอ้ ลูกจะจอแม่งยิงออก
สวัสไล
แฟนเจ้าบ้านกระตุ้นกันใหญ่แล้วครับเพื่อให้ทีมไล่ตีเสมอให้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือ
ถึงเวลาต้องรีบยกระดับเกมขึ้นมาแล้วนะ
โอ้โหแล้วในที่สุดพวกเขาก็
กูไม่แพ้บอก
พี่เล่นครั้ง
ตีเสมอได้
แล้วน้อง
แรกหรอครับ
มามึงใครว่า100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 
อาร์เซนอลกลับคืนสู่เกมแล้วครับเมื่อได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมแบบนี้
ครั้งนี้สีนี่ไม่ควร
บอกเลยไม่แพ้หรอก
แล้วจากที่เห็นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาจะรู้สึกเลยนะครับว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ครับ
ไม่ใครว่าเมียนมาเล่นครั้งแรกวะ
ไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับ
ระวังโดนนาที
บอลเสียบ
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครอง
บาปนะพี่
พี่เอาจริงแล้ว
บอลก่อน
ซาก้า
โหทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆโอ้เขาผ่านไปแล้ว
มึงดูกูมึงดูกู
ลูกนี้ได้ยิง พวกเขาได้ประตูแล้วมันทำให้พวกเขานำในนาที
200 200
พูด
200
สุดท้าย
เล่นครับ
ใครวะมึงแค่ไม่